สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดี FC ของเย็นจิตพอดีทุกคนค่ะ นะคะ เรามาพบปะเจอกันรอบนี้มาสายมากๆเลยนะคะ วันนี้วันที่25นะคะหวยออกวันที่16 17 18 19 20 21 22 23 24 25โอ้โห8 9วัน10วันเลยทีเดียวนะคะ คิดถึง FC จะขาดเลยนะคะ ทนไม่ได้ต้องออกมาพูดคุยกับ FC นะคะ แนวทางในงวดประจำวันที่1ตุลาคมพศ2567นะคะ นี่เป็นแนวทางของปู่ลึกลับค่ะ ปู่ลึกลับท่านให้มาแล้วนะคะ ท่านพิจารณาดูว่าชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พร้อมทั้งแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ เลขสวยนะคะ ปู่ลึกลับให้มาที่903และ75 90375นะคะ2ตัวบนล่างมี90 93 03 35 50และ97นะคะ ชอบหรือเปล่านะคะ เราก็ดู เราชอบเราก็ไม่ต้องอู้เอลังเลใจเรารีบ ตามเลยนะคะ <laughs> รีบตามเลยนะคะ ดูต่อไปค่ะ ปู่ในป่าช้าค่ะ ปู่ในป่าช้าโอ้โหหลุดหลายงวดแล้วนะคะ ตั้งแต่เข้ามา6งวดติดกันเลยทีนี้ก็หลุด6งวดแล้วทีนะคะ งวดเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นงวดที่6งวดที่5นะเข้า งวดที่5หลุด5งวดแล้วค่ะ เข้ามา6งวดติดแล้วงวดที่7ก็หลุดนับจากงวดที่7มาก็เข้าหลุดไปแล้ว5งวด งวดนี้ถ้าหลุดงวดนี้ก็เป็นงวดที่6นะคะ <laughs> ครบรอบพอดีก็ไม่แน่นอนเนาะ FC เนาะไม่รู้ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนเนาะ ก็ ขอให้ท่านพิจารณาดูก็607และ75 607 75นะคะ2ตัวบนล่างมี60 67 07 56 05และ75นะคะนี่เป็นเลขของปู่ในป่าช้านะคะแนวทางของปู่ในป่าช้าเอามา ทีนี้เราก็มาดู แนวทางท่านต่อไปนะคะ แนวทางต่อไป ไงเรา นี่ไม่ใช่นี่เลขปู่ย่าปู่เจ๊ก อาม่าแม่ย่าไพลี ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ปู่ถมดิน ปู่เกี้ยง แม่ย่าเขียวอ่อนสูตรสาวดำนะคะ เห็นไปแล้วเนาะ แม่ย่าไพรีค่ะ แม่ย่าไพรีนะคะแม่ย่าไพรีท่านให้มาที่309และ75 309 75เลขสวยนะคะสาวดำชอบมากเลยของแม่ย่าไพรีเนี่ยนะคะ3039 3039 0935 0935นะคะ5079 0959นะคะ เรียบเรียงเสียงประสานชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ พูดดีแต่เรียบเรียงเสียงประสาน <laughs> อาม่าให้ไปแล้วปู่องค์อาจารย์ดอกไม้098 701นะคะ สองตัวบนล่างมี09 08 98 19 17 18 07แล้วก็78นะคะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ เปียกน้ำได้ยังไงเนี่ย น้องแต้วนะคะ รวบรวมให้ท่านหมดทุกอย่างไปที่เรียบร้อย หมดละ โอเค น้องแต้วโค้งสุดท้ายให้มาแล้วนะคะ FC ทุกท่าน อุ้ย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 ลมพัดลมพัด โอ้ลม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 อ่ะลมพัด <laughs> ขอทุกท่านโชคดีจ้า